สวัสดีครับบอสสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผม
สวัสดี ครับโค้ช
ชัดไหม สวัสดีครับ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับโค้ชได้ยินครับโอเคโค้ชนะ เล่า story สั้นๆว่าก่อนหน้านี้โค้ชทำอาชีพอะไรทำไมถึงได้มาเจอแอป
ครับผม
Shopping Droprich
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะ ดูรูปประกอบ
อ่า
อันนี้ ผมเมื่อก่อนนะครับผมก็เป็นลูกชาวนานะครับ
อืม อ่า
ลูกชาวนาคนหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ เรียนจบ ก็ทำงานเหมือนคนทั่วไปทำงานประจำเนาะทีนี้ก็มองหาธุรกิจทำครับมองหาธุรกิจทำอยากมีธุรกิจอยากมีอิสระอย่างเงี้ยครับก็เลยมองหาธุรกิจออนไลน์แล้วก็มาเจอแอปดรอปริชจากน้องสาวก็เลยสมัครเนาะสินค้าที่เริ่มต้นก็คือตัวนี้ครับนี่โปรเจน
ครับผม ครับผม อืม ครับผม อ๋อตัวโปรเจนเนาะ
ใช่ใช่ครับโปรเจนพอเริ่มทำไปก็เริ่มมีรายได้คนที่ไม่เชื่อผมคนแรกๆที่ห้ามผมไม่ให้ทำบอกว่าออนไลน์หลอกลวงก็คือพ่อผมนี่แหละ
อืม อ่า <laughs> อืม
พ่อผมก็เลยพอได้รายได้ปุ๊บผมก็พาพ่อไปกดตังค์เลยวันนั้น50,000
โอ้
แล้วก็
โอเค
เลิ กห้ามผม
เขาไม่เข้าใจใช่ไหมครับเขาไม่เข้าใจ
เลยแล้วก็ ใช่ใช่ครับเขาไม่เข้าใจ
โอเค โค้ช โค้ชตื่นเต้นกับอะไรที่นี่หนึ่งระหว่างได้เป็นเจ้าของแอป สองมีระบบช่วยอธิบายช่วย train ให้นะ
ก็ทั้งสองเลยครับบอส
อืม
ทั้งเป็นเจ้าของแอปด้วยแล้วก็ทั้งมีระบบทุกอย่างคือ ด้วยความที่เราไม่มีทักษะทางการขายไม่ชอบขาย
อ่าฮะอ่าฮะ
เราแค่สร้างยอดดาวน์โหลดสร้างยอดดาวน์โหลดสร้างยอดดาวน์โหลดแล้ว
อ่าฮะ ครับผม
หลังจากนั้นแอปก็ทำงาน
อ่าฮะ
ลูกค้าช็อปเองลูกค้าช็อปเองลูกค้าช็อปเองไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน
เออ ครับผม
บอสตอนนั้นบอสจัดโปรโมชั่นใช่ไหมไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยวอะไรลูกค้าก็ช็อปของเขาเองเราเปิดดูแอปเอาเงินมันเด้งเงินเด้งเงินเด้งเงินเด้งเข้ามาแบบนี้เลย
ครับ อืม ชอบไหมครับชอบไหมครับ
ชอบระบบตรงนี้ครับใช่ชอบมากครับบอสชอบมากเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่เราจะหารายได้อ่ะเราต้องไปขายของเองยืนตากแดดตากลมตากฝนอะไรเนี่ยขาย
โอเค อืม อ่าโอเคครับต้องลงทุนด้วยต้องลงทุนด้วยต้องขายเองด้วย
มันยากมาก เนี่ย ใช่ลงทุนด้วยขายเองด้วย
ประมาณ อ่าฮะมีความเสี่ยงด้วย
ครับ ใช่ครับมีความเสี่ยงด้วย
นะครับ โอเค นะแล้ววันนี้โค้ชจะถอนเงินจากแอปช้อปปิ้งไหมถอนไหมวันนี้
ถอนครับบอสถอนครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวลอง
อ่ะ เดี๋ยวจะให้ โค้ชเยี่ยมรีวิวอันนี้อัปเดตแอปยังอัปเดตแอปยัง
อัปเดตแล้วครับบอส
อ่าโอเค
เวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ
โอเคโอเคอ่ะ
เวอร์ชันล่าสุดแล้ว
เพื่อนๆเดี๋ยวจะให้โค้ชเยี่ยมรีวิวนะการถอนเงินนะครับอ่ะมาตั้งใจตั้งใจแบบละเอียด
นะครับ การถอนเงินอันดับแรกนะอันนี้เป็นทริคเวลาเราจะถอนเงินขั้นแรกเราเข้ามาดูเงิน
อ่ะ
ในบัญชีธนาคารของเราก่อนวันนี้ยังไม่มีเงินเข้านะในแอปธนาคารวันนี้ยังมีศูนย์อยู่นะครับ
อ่า วันนี้
ทีนี้เราก็ไปที่
วันนี้ยังไม่มีเงินครับ แอป
แอปดอกลิสของเรา
โอเค
ครับแอปดรอปริชของเราปึ๊บ
เข้าไปที่แอปช้อปปิ้งเลยเข้าไปเลยโค้ชเยี่ยมถ
แล้วก็
อยออกไปหน่อยถอยออกไปหน่อย
เอาครับเห็นไหมครับ
อ่า โอเคโอเคอ่ะเวลาถอนกดตรงไหนเอ่ย
กดตรง
กดคำว่า
cash
cash
cash ตรงนี้ครับ
cash
cash
กดเข้าไปนะครับ
แล้วก็จะมีคำว่าถอนตรงนี้ครับ
โอเค
เนี่ยถอน
นี่อัปเดตแอปแล้วอัปเดตแอปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ตัวหนังสือใหญ
แล้วก็กดถ่อน
ขึ้นนะ
<laughs> ซื้อใหญ่ขึ้น
แต่คนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอนอย่าเพิ่งถอนอย่าเพิ่งถอน
ครับ
เลื่อนให้เขาดูเนี่ยมันจะมีคำว่าเห็นไหมลูกค้าช้อปปิ้งเห็นไหมนะเห็นไหม
ใช่ใช่นี่ครับลูกค้าช้อปปิ้ง
ลูกค้าช้อปปิ้งอุ้ยอันนั้น
นี่
วันนี้ได้หกไอ้ลูกค้าช้อปปิ้งเซตไหนน่ะลูกค้าช้อปปิ้งเซตไหนน่ะได้2,700อ่ะขอดูหน่อย
กำไร เซตใหญ่เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเราดูได้ตรงนี้กดปุ๊บ
โอ้ กดเข้าไปดู
นี่แบบนี้
เซตนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยเลื่อนกดไปเลื่อนออกไปหน่อยกดขวามือมันจะดูว่าเราได้เท่าไหร่ติ๊กขึ้นไปอีก
นี่
กดฝั่งขวาไม่ใช่
รายละเอียดนี่ครับ
ฝั่งนั้น ได้เท่าไหร่ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
2,760 บาทโอ้โห
ใช่
ลูกค้าช้อปปิ้ง
ลูกค้าชอบเองเด้งมา
โอเค โอเคจ้า
ครับ
อ่ะทีนี้วิธีการถอนนะประมาณนั้นอ่ะกดถอน
กดถอน นี่นะครับข้างบนมันจะมีคำว่าถอนกดถอนปุ๊บ
ครับผม แล้วก็
เสร็จแล้วเราก็ใส่ยอดเงินครับ
อ่าฮะ
ยอดเงินที่ ต้องการถอนก็วันนี้ก็จะถอนทั้งหมดเลย1 5 3 3 2
อ่าฮะ
ครับ
โอเค
แล้วก็
ถอนเต็มระบบเลยนะ
ครับถอนเต็มแล้วครับนี่กดถอน list point ตรงนี้
ครับผม
ถอนปุ๊บ แล้วก็กดถอนครับ รอ สักครู่ก็จะมีรหัส OTP ส่งมาแล้วครับ 6
รหัส679
7 9 5 3 9 6
679539
7 9 5 3 9 แล้วก็กด
โอเค
ถัดไป นี่ครับดำเนินการสำเร็จ รอสักครู่หนึ่งโอ้ยตื่นเต้นมาแล้วนี่คือ
เงินจะเข้าเท่าไหร่14683.72โอเค
สลิป ครับ14683.72ก็จะหักภาษีนะที่จ่ายหักค่าธรรมเนียมนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเราเช็คได้ตรงนี้เลย นะครับก็จะถอน มีวันที่มีสลิปมีอะไรครบถ้วน ต้องตามกฎหมาย นี่
โอเค
ทีนี้เราก็ย้อนมาดูตรงหน้าหลักตรงนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเงินเข้าไปแอปตรงนี้ก็จะแจ้งขึ้นนะครับ
อันนี้ก็รอ
นะมากดตรงคำว่า
เดี๋ยวแจ้งเลย
cash แล้วก็มา
ครับ
ดูตรง นี่บอส ขึ้นมาจ่ายแล้วเลย
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
เร็วมากกี่นาทีทางบ้านได้นับเมื่อกี้กี่นาทีอ่ะไหนลองเช็คดูซิกี่นาที
เร็ว ไม่ ถึงนาทีด้วยนะเมื่อกี้ เร็วมากเลย แล้วก็เข้ามาที่
สิ
ธนาคาร เข้าสู่ระบบ
อ่ะ
นี่มาแล้ว
ปึ๊บ
นี่
14683.72โอ้เป๊ะๆเลย <laughs> เข้าเป๊ะๆเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็คือ
ไปเลย รวดเร็ว รวดเร็วทันใจมาก
โค้ชเยี่ยมอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
ผมอยู่ ศรีสะเกษครับอีสาน
ศรีสะเกษนะครับก็คือว่าตอนนี้ก็คือใช้แอป
ครับผม
Droprich สร้างรายได้อย่างเดียวใช่ไหมอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ใช่ไหม
ใช่ ทำได้ครับอยู่ที่ไหนก็สบาย
ตอนนี้เนี่ย โค้ชเยี่ยมก็ไม่ได้ทำงานก็คือใช้มือถือ
ใช้มือ
แล้วก็มีแอป Droprich เนี่ยสร้างรายได้อย่างเดียวถูกไหม
ใช่
feeling มัน
ใช่ครับบอสทำ
เป็นยังไงแบบ feeling มันเป็นยังไงที่เราแบบว่าเฮ้ย เราไม่ต้องทำงานประจำแล้วเราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครแล้วเราแค่แบบมีมือถือเครื่องเนี้ยแล้วเราจะไปไหนก็ได้จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ถอนเงินได้ทุกวันอะไรเงี้ย
คือ
feeling มันเป็น
ใช่มันเป็นความฝันตั้งแต่นานแล้วบอสตั้งแต่เราทำงานประจำแล้วว่าเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีธุรกิจแบบใหญ่โตเป็นแบบว่า
ครับ ครับ
เป็นเจ้าของบริษัทเลยอะ
อ่า
คิดถึงขนาดนั้นเลย
ครับครับครับ
แล้วก็ตอนนั้นเรามองไม่ออกด้วยนะว่ามันจะเป็นเจ้าของบริษัทได้ยังไง
อ่าฮะ
ทีนี้พอมาทำ Droprich ปุ๊บเราทำไปเรื่อยๆแล้วรายได้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของบริษัท
ครับ โอ้โห
มีบริษัทเป็นของตัวเองจากการทำ Droprich นี่แหละครับบอสสุดยอดมาก
โอเค แล้วเป้าหมายว่าตอนนี้เราจะมียอดดาวน์โหลดเท่าไหร่เป้าหมายพี่
ก็น่าจะหลัก ล้านนะบอสเพราะว่า
โหย
ตอนนี้ คนโหลดแอปแค่2 ล้านกว่าใช่ไหม2 ล้านกว่า
อ่ะ ครับ
ในประเทศไทยมีถึง60-70 ล้านไหนจะขยายไปอาเซียนอีกโอ้โห
อ่ะ ฮะ
คนเป็นพันๆล้านอ่ะงั้น
อ่าฮะ ตอนนี้
ยอดดาวน์โหลดของพวกเราก็น่าจะหลักล้านขึ้นเป็นล้าน
โค้ชเยี่ยมได้ไปเท่าไหร่ละรวมๆตั้งแต่สร้างยอดดาวน์โหลดช่วยแอป Droprich มา
ช่วยแอป Droprich เดี๋ยวนะครับบอสเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ได้ ยอดรวมเท่าไหร่ยอดรวม
ยอด รวมนี่ยอดรวมให้ดู
ทั้งหมด
เห็นไหมนี่
ป๊าดเยอะไหมเพื่อน
2 ล้าน
2,200,000 2 ล้าน
2 ล้าน 2
นี่แค่ 2 ล้านโอ้โหเยอะเลยนะเยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะเลยครับเยอะมาก เยอะมาก
เป็นชีวิตเปลี่ยนไหมพ่อแม่งงไหมพ่อแม่ความรู้สึกยังไงแกรู้สึกไงเพราะว่าพี่เป็นคนอีสานถูกปะ
ใช่ ใช่ครับ
ความรู้สึกแบบ
ใช่
2 ล้าน2 ล้านสำหรับคนอีสานคนบ้านเราเนี่ยมันเยอะนะ
เยอะเยอะมากครับ
พ่อแม่เขารู้สึก
ดีใจพ่อแม่
อยาก
แบบดีใจมากภูมิใจมากเพราะว่าตอน ผมก็ ซื้อทองไปเซอร์ไพรส์แม่อย่างเงี้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ยเมื่อก่อนถ้าเราทำงานประจำเราก็ไม่สามารถทำได้ไงบอสแล้วก็ได้ไปเที่ยวเนี่ยได้ไปเที่ยวที่บอสพาไปเที่ยว
อ่าครับ ครับ อ่า
นี่
<laughs> ไปเที่ยว
ปราสาทโอซาก้าเนี่ยเลยที่
นะ โอเค
นี่ซื้อทองให้แม่นะแม่ก็อายุมากแล้ว
ครับ คร
นี่ก็ได้ซื้อทัองให้แม่เซอร์ไพรส์พ่อแม่เห็นไหมนี่
บนะ โอเค
เลย สุดยอดมากระบบ
โอเค ยังไง ก็ขอบคุณโค้ชเยี่ยมด้วย
ครับผมครับ
นะ โอเคค
ขอบคุณครับ
รับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ